แบบเหมือนมีอะไรปูแล้วก็เดินตาม
วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ
ตอนขึ้นเครื่อง
โทรศัพท์นะครับ
เราเราก็ลากอันนี้จูงไป
อ่าที่จอแตก
ย่าก็จูงแขนกีตาร์ไป
จอแตกหล่นหายนะครับรถทับบนนั้น
ลากไปแล้วก็ถืออันนี้พูดไป
ดีมีคนเก็บได้นะครับ
ฉันตื่นเต้นจังเลย
แต่ว่าสภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ
ฉันดีใจ
สภาพอย่างที่เห็นเลย
อะไรพูดไป
จอแตกนะครับ ต้องเปลี่ยนจอนะครับ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดก็พูดอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวเราจะมา แกะกันนะครับ
อายเขาย่าบอก
ก่อนอื่นต้อง ถอดซิมออกก่อนนะครับ ถอดซิมออกก่อน
มีคนชอบขับนะ ที่แบบ
เอาลูกอยู่ดีกีตาร์ลงเลยย่าทำไม่เป็นอย่า
ต้อง ถอดซิมออกก่อนนะครับ
ไม่ดีว่า
โทรศัพท์ vivo วาย สิบสอง นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกัน นี่นะครับ แกะตรงที่ร่องซิมนี้นะครับ มันจะแกะง่ายนะครับ ตรงอื่นมันจะแข็ง
รูปย่า
ถ้าไม่มีเล็บนะครับ ถ้าไม่มีเล็บแนะนำให้ใช้
เอารูปย่าไม่
บัตรเอทีเอ็มเก่าหรือว่าเป็น
ย่าคนเดียวมันก็ไม่มี
อ่า ซิม แผ่นซิมการ์ดพวกนี้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน ถ้าไม่มีเล็บก็ใช้เนี่ยครับ
ลอยกระทงเอารูปลอยกระทง
ค่อยๆนะครับ ค่อยงัดนะครับ
ไหนมันอยู่ไหน มันจะมีรูปลอยกระทงไหม ดูจะไหว้พระมันยังทำท่าได้แค่
ขามเป็นอะไรอ่ะ
แข็งมากเพราะว่า
นี่อยู่เชียงใหม่
ก็ได้ถอดนะครับ
ว่าไหนอ่ะจำไม่ได้
ก็ถึงนี่แหละ
มันก็รีดไปเรื่อยๆนะครับ
นี่มันอยู่ตรงไหน อะไร
ที่เป็นมันมาโอ้ยอันนี้ ปีที่แล้ว
อ่า แกะเริ่มออกแล้วนะครับ
ที่อันที่อันภาพคุณย่าที่มีลอยกระทงอยู่ตรงไหน
ค่อยๆนะครับ
ย่าต้องดูตรงไหน
เพราะว่ามันจะมีแผ่น มีสายสแกนนิ้ว
ที่ขายกระทง
ด้านหลังนะครับ เรามาแกะ
ย่า ที่ขายกระทง
นี่นะครับ มันจะมีตัวสแกนนิ้วด้านหลังนี่ครับ ต้องมาแกะน็อตออกก่อนนะครับ
เดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้วหรือลบทิ้งหมดแล้ว
ไขควง หาไขควงก่อนนะครับ ไขควงเขาจะแถมมาให้นะครับ สั่งจอหน้าจอมา แบบนี้เขาจะแถมไขควงมาให้ชุดนะครับ แล้วก็
ไม่เป็นไรอะไร
มี
เขาจะเล่น
จะมีกาว
พระ
แถมมาให้
พระพระ
แต่ผมจะไม่ใช้นะครับ แต่ผมผมมีอยู่แล้ว
ซ้อมลอยกระทงเหรอ
กาวเนี่ยผมมี รู้สึกว่าจะมีอยู่แล้ว กาวดำนะครับ
จะเริ่มแล้ว
แล้วก็เป็น ก็แถมทัชสกรีนมาให้ด้วยครับ
รูปลอยกระทงย่าไม่มีเลยเอาลูก
ทัชสกรีน เอาไม่ใช่ที่ฟิล์ม
ลอยกระทง
การกระแทกนะก็แถมมาให้ อย่างนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาถอด อ่า
ลอยกระทง
สายสแกนนิ้วมือออกก่อนนะครับ ขันน็อตออกก่อนนะครับ แข็งมาก เพราะว่าโทรศัพท์ไม่เคยถอดนะครับ
ฟังเพลง เอาเพลงอะไรลง
แต่ซื้อมายัง ไม่เคยซ่อมนะครับ
เอาลำเพลินดีกว่า ในอะไรนะ
ออกแล้ว ก็หาที่ใส่ไว้นะครับน็อต เดี๋ยวหาที่ใส่น็อตก่อน
ทำยังไงก่อนไหนได้ตอนนี้รู้
อ่าใส่นี่ใส่นี่แล้วกัน
ตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
นี่นะครับ ใส่นี่ไว้
ตรงนี้
แล้วก็
แล้วก็บันทึกเหรอ
งัดตรง
ไม่ใช่มันเป็น
นี่งัดขึ้นเลยนะครับ
รูปภาพอันนี้จาก
อ่า ออกแล้วนะครับ
บันทึก
มันจะมี สายสแกนนิ้วมือนะครับ งัดออกแล้ว
ออก TikTok ไม่ใช่ออกจากเฟซ TikTok
ออกแล้ว
เขา TikTok แล้วก็
ค่อยๆนะครับ
ไปหาเพลงลำเพลิน
เข้าที่จบ
จะมีสายแบตเตอรี่ นี่จะเป็นนี่นะครับ สติ๊กเกอร์แปะไว้นะครับ ถ้ามีการผ่านการซ่อมมานี่ จะมีรอยแกะนะครับ นี่ยังไม่ ยังไม่เคยแกะนะครับเครื่องนี้ สงสัยต้องแกะแล้วแหละ
ค้นหาเพลงลำเพลินค้นหาได้เร็วกว่า
แล้วก็มาแกะน็อต
ไอเหมียวมาพอดี
ด้านบนออกก่อนนะครับน็อต แกะน็อตออกก่อนนะครับ
นะ
ขันน็อต
มา
แข็งมากนะ
เหนียวนั่งลงดีๆ ไม่ไม่ถ้าถ้า ถ้าถ้าถ้าเราจะเอาลง ใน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 เฟซ คลิปเดียวคลิปเดียวอืม
ตรงแบบคลิปเรียว
โอ้โหแข็งมากนะครับ
ถ้าถ้าสมมติว่าเราทำภาพเต้น
เพราะว่ามันไม่เคยถอดเลย
แล้วก็เต้น
อืม เราแล้วเราก็เอาเพลงมาใส่
ได้
ต้องเอาเพลงมาก่อน
ค่ะ
เปิดเพลงขึ้นก่อน แล้วจะถ่ายรูปยังไง
แล้วไหน
แล้วเราต้องถ่ายรูปก่อนเหรอ หรือมันต้องมีสองอัน
เราเรื่องกับเพลง เรา
อันนี้
ลูกใดให้ก่อน
อะไรนะ
ถอดน็อต
มีพระผู้น้อยพวก
ออกหมดแล้วนะครับแล้วก็
พระน้อย
งัดตัวนี้ขึ้นนะครับ
ใครวะ
ผู้น้อยเพิ่นประกาศอยู่ในห้อง
ฝาสีดำนี้ออกนะครับฝาสีดำออก แล้วก็ปลด
เขาเขียนชื่อแล้วเขาก็เฮ็ดให้
นี่ขึ้นให้หมดเลยนะครับเนี่ย
เขียนชื่อเทื่อละสิบคนห้าคน
แล้วก็ดึง สีเขียวนะครับ
คน
ดึงแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ ดึงแบตเตอรี่ออก
อ๋อ
แล้วก็ ส่วนจอนี้จะใช้ไดร์เป่านะครับ ไดร์เป่าออก นี่นะครับ เราใช้ไดร์เป่าออกนะครับ แต่ของผมนี่เป่า เป่าไว้แล้วนะครับ งัดได้เลย ใช้ ใช้ปลายมีดนะครับ ใช้ปลายมีดงัดค่อยๆงัดนะครับไหนๆจอมันก็แตกอยู่แล้ว งัดออกมา งัดมานะครับ นี่นะครับจอมันนี่จอเก่ามันนะครับ อันนี้เป็นจอเก่า นี่จอ ที่เราสั่งมาใหม่นะครับ
นั่งอยู่มันจะเป็นโต๊ะใช่ไหมมันจะเป็นโต๊ะมันจะเป็นโต๊ะไปถูก อยู่กลุ่ม
ข้างๆนี้นะครับเราก็ขูดเอา ขอบที่มันแตกออกให้หมดนะครับ ข้างๆนี้ครับด้านข้าง ขูดเอา กระจกด้วยเศษอะไรเนี้ยติดอยู่ข้างๆนี้เราเอาออกให้หมดนะครับก็ใช้กาว ใช้กาวที่เขาแถมมาหรือว่ากาวของเราเองเนี่ยครับ นี่จะเป็นตัวที่เขาแถมมานะครับ สั่งมาพร้อมจอแล้วก็ชุดนึงครับเขาแถมกาวแถม ชุดถอดมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ติดกาวนะครับติดกาวก่อน ติดกาว นะครับ กาวหยอด ร่องข้างๆมานี้นะครับ หยอดให้ครบนะครับทาให้ทั่วนะครับเดี๋ยวมัน ทาไม่ทั่วเดี๋ยวมันจะไม่อยู่นะครับ
F ไม F minor F minor ทำ F minor สิ
หยอดให้ทั่วนะครับ เพราะเวลา ติดเข้าไปแล้วนะครับมันจะได้ไม่หลุด อ่า หยอดกาวเสร็จแล้วนะครับ หยอดกาวเสร็จแล้วแล้วก็มาใส่จอนะครับ จอดึงพลาสติกตัวนี้ขึ้นนะครับ หลัง ก็สอดสายเข้าไปนะครับ ก็ใส่จอเข้าไปนะครับ ใส่จอนะครับ พยายามติดกาว ให้ทั่วนะครับถ้าติดกาวไม่ทั่วนี้มันจะ ไม่อยู่นะครับ แล้วเราก็ ใช้ ผ้าหรือว่ากระดาษก็ได้นะครับรีดๆสักหน่อย ทิ้งไว้สักพักนะครับ เปลี่ยนจอ ระหว่างเปลี่ยนจอ รอให้กาวแห้งนะครับแล้วก็มา ใส่ด้านหลังได้เลยนะครับ ใส่ด้านหลัง สายเพนะครับสายเพจอระวังนะครับ ติดเข้าไป รอยเดิมของมันนี่ครับ นี่เป็นสายแพจอนะครับ แล้วก็กด เสียบเข้าไปเลยนะครับ กดให้มันลงล็อกนะครับ อ่า อันนี้เป็นแพรบอร์ดด้านล่างนะครับตัวนี้กดเข้าไป อันนี้เป็นปุ่มกดนะครับปุ่มกดด้านข้างเพิ่มเสียงเร่งเสียงแล้วก็กดไปนะครับ แล้วก็มาใส่แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ ใส่เข้าไปนะครับ ก็กดลง จะมีสล็อต กดลงไปนะครับ ให้มันสุดนะครับกดลงไปให้มันสุด เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลอง เปิดจอดูนะครับ ลองเปิดจอดูนะครับ อ่ามาแล้วนะครับ ลองเปิดจอดูนะครับ รอดูสักพัก ระหว่างลองปิดฝากาวนะครับ กาวนี่ผมได้ อ่าอันนี้กาวของผมเองนะครับกาวแถมมาที่แถมมาเนี่ยผมยังไม่ไม่ได้เปิดนะครับ คงจะเป็นอันนี้ น่าจะเป็นกาวสีขาวนะครับ อันนี้หน้าจอสีดำผมก็เลยใช้ กาวดำนะครับติด เพื่อว่าติดลงไปแล้วมันจะได้ อ่า ดู ดูไม่เห็นนะครับ ให้มันเข้ากับ เคสกับบอร์ดของเรานะครับ ในระหว่างรอนะครับ ระหว่างรอ อ่ามาแล้วนะครับ ติดแล้ว ใช้ได้นะครับ อ่ามาแล้วเดี๋ยวเราปิดเครื่องก่อนนะครับเพราะว่าเราจะประกอบฝาหลัง ประกอบฝาหลังให้ปิดเครื่องก่อนนะครับ ประกอบชุดฝาหลังนะครับปิดเครื่องก่อน อ่าปิดเครื่องก่อนนะครับ แล้วเราก็มาใส่ฝาครอบ ตัวนี้นะครับ ข้างหลัง
ไม่แปลกใจหรอกว่าทำไมเราถึง
เราก็ใส่น็อตนะครับน็อตที่เราถอดออกมา
จบแล้วนะ ถุงหนึ่ง
ขัน ก็พอให้ตึงมือนะครับ ขันแน่นเกินก็ เดี๋ยวเกลียวมันจะเสียนะครับ
ต้องเตะอะไรอ่ะ
ใส่เข้าทุกตัวนะครับ เปลี่ยนเองนะครับถ้าใครเปลี่ยนเป็นก็ สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับประหยัดค่ามือช่างไป หลายบาทเลยนะครับ สำหรับ จอนี้ผมก็ซื้อมาในราคา สองร้อย สองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทนะครับ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ถ้าเราไปเปลี่ยนที่ร้านก็คงจะ หลายบาทอยู่นะครับ แล้วก็มาใส่ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น ตัวสแกนลายนิ้วมือนะครับ อ่าใส่เสร็จ จะมีตัวล็อกด้วยนะครับอย่าลืมใส่ตัวล็อกด้วยนะครับ
ขอโทษง่ายว่า ปีนึงก่อนที่ผมจะไปแค่แค่ปลา
แล้วก็ใส่น็อตให้เรียบร้อยนะครับ ขันพอให้ตึงมือนะครับ เราขันแน่นมาก แล้วก็ กดลงไปเลยนะครับ ค่อยๆกดนะครับ
โอ้คุณไปชาร์จแบตก่อนก็ได้นะ
นี่นะครับ ค่อยๆกดนะครับ แล้วก็ ใส่ซิมนะครับ
วิธีทำให้แบตช้าลง ฮะ พูดทิ้งอ่ะ ตอนนี้โอเคคุณ คือไงคุณ
เป็นอันเสร็จนะครับ เปลี่ยนจอ ลองเปิดเครื่องดูนะเปิดเครื่องดูนะครับ อ่า ติดแล้วนะครับ อันนี้เป็นจอเก่าของมันนะครับ แตกนะครับ อันนี้จอใหม่ ราคาอยู่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ เปลี่ยนเอง
จ้ายุงจะกัดหัวเด้อพี่จ้า
เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ